สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จูเนียร์ เจ อาร์ นะครับผมกับผมจูเนียร์นะฮะ Subscribe หรือยังครับ ถ้ายังไม่ Subscribe รบกวนฝาก Subscribe ผมหน่อยนะครับผมอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าคลิปใหม่มาเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ยังไงก็รบกวนฝาก Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับผมเนื่องจากคลิปที่ผมลงไปเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับคุณผู้ชายเจ็ดอย่างเนี่ยมันได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับคือตอนแรกทำเนี่ยกะแบบทำเล่นๆไม่ได้คิดมากไม่ได้จริงจังเลยเพราะว่าวิธีการแต่งตัวมันเป็นปัจเจกบุคคลจริงๆอ่ะคือเราไม่สามารถไปจัดบอกคนนู้นคนนี้ได้ว่าเออคุณควรจะแต่งแบบนี้นะแต่ว่าผมเอาวิธีของผมเนี่ยมาบอกไงแล้วก็มันเป็นประโยชน์กับหลายคนมากๆนะครับต้องขอบคุณมากๆที่เห็นด้วยกับผมแล้วก็เอาประโยชน์ตรงเนี้ยไปใช้กับตัวเองแล้วก็หลายคนเนี่ยแท็ก Instagram ของผมมานะครับโอ้โหพี่ผมทำตามแล้วรู้สึกว่าแบบมันดีมากแท็ก ไอ จี Story มาพี่ครับแบบลองทำตามแล้วก็ work มากๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ผมเลยตั้งใจจะทำคลิปมาฝากทุกคนอีกหนึ่งคลิปนะครับนั่นก็คือรองเท้าห้าคู่ที่จำเป็นจะต้องมีติดบ้านนะครับเออมานั่งนึกทุกคนนึกออกไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้รองเท้ากี่คู่กันเชียวในชีวิตประจำวันคือถ้าไม่นับของสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอย่างที่อยู่ข้างหลังของผมนะครับอย่างนี้ดีกว่าคือผู้หญิงมาพร้อมกับเครื่องสำอางถูกต้องไหมผู้ชายมาพร้อมกับรองเท้าเวลาเราซื้อรองเท้าก็อยากจะสะสมอยากจะเก็บคู่ที่เราชอบใส่เอาไว้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วการสะสมเอาไว้ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับผมแต่ว่าการสะสมเอาไว้เนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้ใส่คุณภาพมันก็จะสึกมันก็จะพังผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้แหละมาบอกว่าจริงๆเราจำเป็นไหมจะต้องซื้อรองเท้าหลายๆคู่มาไว้ในบ้านแล้วเราไม่ได้ใส่เนี่ยเออเพราะฉะนั้นเรามีแค่ห้าคู่พอไหมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าห้าคู่ที่ต้องมีไว้ติดบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับไป โอเค มา เข้าประเด็นกันนะฮะนี่ครับปึ้มคู่แรกนะครับผมนั่นคือรองเท้าสีขาวแบบลำลองนะครับผมก็คู่ที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับนั่นคือ Air Force One นะครับอันนี้เป็นคู่ใหม่นะครับคู่เก่าคือเน่าเละแล้วก็ทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมผมถึงบอกว่า Air Force One เป็นคู่ที่จำเป็นจะต้องมีติดบ้านครับเพราะผมรู้สึกว่ารองเท้าขาวเนี่ยมันไปแมทกับทุกชุดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าแบบไหนก็ตามแต่แล้วตัว Air Force One เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบมันไม่ได้เป็น street ซะทีเดียวนะครับมันก็ดูมีความเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะครับแบบคือมันดูมีมารยาทอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดูเป็นแฟชั่นแล้วก็ดูดีครับอีกอย่างหนึ่งคือสูงด้วยนะครับคู่นี้นะครับแล้วผมใช้ประจำเลยนะครับอย่าง Nike เขามี Air Force One ที่ผมใส่ประจำใช่ไหมครับส่วน Adidas เนี่ยก็มี Adidas Super Court นะครับที่ผมใส่ประจำเช่นกันครับตัวนี้นะครับนี่เน่าแล้วเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกครับว่ารองเท้าขาวเนี่ยผมมีไว้ติดบ้านตลอดเวลาคือเวลานึกอะไรไม่ออกนะครับผมก็จะเอารองเท้าขาวเนี่ยมาใส่นะครับเพราะมันง่ายที่สุดละอย่างวันเนี้ยแต่งเสื้ออย่างเงี้ยกางเกงอาจจะเป็นแบบเนี่ยกางเกงสีดำผมก็ใส่รองเท้าสีขาวก็คือจบเลยง่ายๆนึกอะไรไม่ออกบอกรองเท้าขาว คู่แรกนะครับรองเท้าที่ควรมีติดบ้านนั่นก็คือรองเท้าสีขาวนะครับแนะนำให้เป็น Air Force One นะครับ ต่อมาคู่ที่สองครับผม อันนี้โอ้โหฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย ต้องปัดนิดนึงนะ คู่ที่สองครับรองเท้าหนังสีดำครับผม คือเวลาเรามีรองเท้าที่ใส่ประจำวันและสบายๆได้แล้วเนี่ยอย่างรองเท้าสีขาวอย่างคู่แรกเนี่ยเราก็ต้องมีรองเท้าที่เป็นทางการด้วยนะครับ เพราะว่าคนเรามันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆทุกวันนะครับเผื่อเราจะไปแบบงานแต่งเพื่อนไปทำงานไปพบเจ้านาย หรือไปงานที่มันสุภาพทางการหน่อยเนี่ยเราควรจะมีรองเท้าหนังสีดำติดเอาไว้ที่บ้านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าหนังสีดำแบบไหนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าง่ายสุดนะที่ผมแนะนำก็คือตัว Doctor Martens ตัว original เลยอะตัว black ของเขาเลยอะเดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะครับ Doctor Martens ตัวเนี้ยผมมีแต่ผมหาไม่เจออยู่ในกล่องนะครับ คือต้องมีเอาไว้ติดบ้านอะคู่ที่สองครับรองเท้าหนังสีดำนะครับผมเอาไป match ง่ายๆนะครับ ต่อมาก็คือรองเท้า sneaker อย่างที่บอกครับว่าผู้ชายกับรองเท้าเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยอยากได้รองเท้ารุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่ได้บางคนหรอกผมเองเนี่ยอยากได้รองเท้ารุ่นนู้นรุ่นนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าควรจะมีติดเอาไว้แค่คู่หรือ สอง คู่ก็พอนะครับเผื่อบางทีเวลาเราไปออกงานผมผมบอกเลยมันคือการเพิ่ม value ให้กับตัวเองนะครับ อย่างแบบเนี้ยคู่เนี้ย Nike Ecstasy เนี่ยก็คือมันเป็นรุ่นที่พักเซลอยใส่ใช่ไหมครับ เวลาใส่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันเหมือนเป็นที่เชิดหน้าชูตาสำหรับเรา คือเดินไปเนี่ยมันไม่สังเกตหน้าเราหรอกมันจะสังเกตรองเท้าเราก่อนนะมันเห็นรองเท้าเราปุ๊บมันถึงจะคุยกับเรานะก็แนะนำให้มีติดบ้านไว้สักคู่หนึ่งละกันนะครับผมอาจจะเป็นรุ่นใด ๆก็ได้ วันไหนเราคิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน ก็ใส่ของแพงไปเลยจบๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องคุยเยอะอะไรเงี้ย <laughs> แบบใส่แต่ของแพงเดินออกบ้านไปเลยจบๆนะแต่ก็ต้องรักษาดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าเงินหมื่นสองหมื่นมันไม่ใช่เล่นๆอ่ะมันแพงเหมือนกันนะครับผมก็ก็ควรมีเอาไว้เนี่ย sneaker นะครับแนะนำนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับสามคู่นะครับรองเท้าสีขาวสีดำแล้ว sneaker นะครับต่อไปเป็นอะไรไปดูกันฮะ ต่อมานะครับนั่นก็คือรองเท้าออกกำลังกายนั่นเองนะครับผมอย่างคู่นี้นี่เป็นกึ่งออกกำลังกายกึ่งแฟชั่นนะครับก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้ออกกำลังกายซะทีเดียวนะครับก็เอาลงไปเลยดีกว่าเอามาโชว์ทำไมก็ไม่รู้ที่ใช้ออกกำลังกายจริงๆก็คือคู่นี้นะครับ Adidas Ultra Boost นะครับคู่นี้นี่ได้มาจาก Adidas Thailand เลยนะครับผมเขาส่งมาให้ใช้นะฮะดูดิผมผมใช้จริงๆอ่ะผมใช้ Ultra Boost ทุกคู่ที่ผมมีที่บ้านนะผมซื้อตั้งแต่เวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่ก็อันนี้แหละอันนี้มันเป็นรุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะคือส่งมาปุ๊บก็ใช้ปั๊บเลยผมมีแล้วก็ใช้เกือบทุกรุ่นนะครับแล้วก็ทุกคู่เนี่ยผ่านการแบบจัดเต็มมาหมดแล้วนะครับทำไมผมต้องเลือกใช้ Adidas Ultra Boost ผมรู้สึกว่ารองเท้าวิ่งที่ผมใช้มาทั้งหมดตลอดชีวิตเนี่ยผมว่า Ultra Boost เนี่ยดีที่สุดละนี่คือเรื่องจริงจากจากใจสายวิ่งในลู่วิ่งของฟิตเนสนะหรือว่าเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าทริปนั้นมันต้องเดินเยอะๆนะแบบเดินเยอะแบบสิบกว่าโลต่อวันเนี่ยผมเลือกใช้ Ultra Boost นะเพราะใส่ยังไงมันก็ไม่ปวดเท้าอ่ะคู่ที่สี่สิ่งที่ควรมีก็คือรองเท้าวิ่งนะครับผมมีเอาไว้ติดบ้านนะครับก็แนะนำเป็น Adidas Ultra Boost นะครับผม มาถึงคู่สุดท้ายครับก็คือนี่เลยฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมรักมากๆนะครับดูดิผมใช้แบบจนเหลืองแล้วอ่ะอุ๊ยทำไมขนแมวมันเยอะจังเลยวะคือผมเอาไว้ในบ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาเก็บไว้ในกล่องนะครับก็คือว่า Converse Chuck Taylor เจ็ดสิบ นะครับคู่นี้เนี่ยผมใส่บ่อยมากๆนะครับแล้วก็แนะนำให้ทุกคนมีเอาไว้ติดบ้านนะครับคือเรามีรองเท้าขาวแล้วใช่ไหมครับเรามีรองเท้าหนังแล้วใช่ไหมครับเรามีรองเท้าวิ่งแล้วใช่ไหมฮะเรามี sneaker แล้วใช่ไหมฮะรองเท้าอีกคู่นึงที่เป็น street แล้วก็ลำลองมากๆนะครับที่ควรมีไว้ติดบ้านแล้วก็ match ง่ายมากๆนั่นก็คือคู่นี้ฮะ basic มากๆ original สุดๆนะครับลองจากคู่ขาวเนี่ยนึกอะไรไม่ออกผมก็ใช้คู่นี้แหละอ่ะโอเคหมดไปแล้วห้าคู่อย่างรวดเร็วเร็วมากอ่ะผมว่าคลิปนี้ไม่เกินแปดนาทีอ่ะคู่ที่ห้าครับ Converse Chuck Taylor เจ็ดสิบ นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีควรมีติดเอาไว้ที่บ้านนะครับผมแนะนำเป็นสีขาวดำแบบนี้นะครับเป็นคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมโอเคครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรองเท้าห้าคู่ที่ควรจะมีติดเอาไว้ที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับผมหรือว่ามีข้อเสนอแนะว่าแบบเฮ้ยพี่ผมว่ามีอีกแบบนึงดีกว่าเอาไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็พิมพ์เอามาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากไปติดตาม Instagram ของผมด้วยนะหลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยจะแต่งตัวยังไงนะครับเข้าไปดู Instagram ของผมนะผมทำเป็นแบบ Outfit of the day นะครับเป็นการแต่งตัวประจำวันเลยนะครับเข้าไปดู Color Match Tone ได้จริงๆผมใช้ของไม่ค่อยแพงมากนะครับคือผมเนี่ยไม่เน้น Accessory เน้นการ Match Color มากกว่านะครับผมก็เข้าไปดู Instagram ของผมได้แปะไว้ตรงนี้ปึ้งนะฮะหรือว่าใครอยากจะซื้อเสื้อผ้านะครับผมเดี๋ยวเร็วนี้ผมจะมีแบรนด์ของผมแล้วนะครับประมาณปลายเดือนพฤษภาน่าจะได้ไปช็อปเสื้อผ้าแบรนด์ของผมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเกิดใครอดใจรอไม่ไหวนะครับก็มีเสื้อผ้าที่เป็น second hand นะครับเป็นของผมที่หามาด้วยแล้วก็ที่ผมใส่เองด้วยมาขายนะครับผมในร้าน เจ อาร์ Shop underscore official นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ